ตำรวจภูธรภาค 5 แถลงผลงานใหญ่ยึดยาบ้า 8.6 ล้านเม็ด ไอซ์ 450 กิโลกรัม รวม 4 คดีสำคัญ เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ตำรวจภูธรภาค 5 นำโดยพลตำรวจโทกฤตธาพล ยี่สาคร เป็นประธานในการแถลงข่าวความสำเร็จในการปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดครั้งใหญ่ตามนโยบายรัฐบาลภายใต้อำนวยการของพลตำรวจเอกกิตติรัฐ พันธุ์เพ็ชร์ ผบ.ตร.โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหา 10 คนยึดของกลางเป็นยาบ้ากว่า 8.6 ล้านเม็ดและไอซ์ 450 กิโลกรัม ในพื้นที่ จังหวัดพะเยา เชียงราย และลำปาง โดยปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันระหว่างตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง แถลงผลการจับกุมในแต่ละคดีสรุปจำนวน 4 คดีดังนี้ คดีที่ 1 ด่านแม่กาจังหวัดพะเยายึดยาบ้า 4 ล้านเม็ด เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 คดีที่ 2 แม่สายจังหวัดเชียงรายยึดยาบ้าได้ 1.6 ล้านเม็ด เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2568 คดีที่ 3 ด่านสบปราบจังหวัดลำปางยึดยาบ้า 3 ล้านเม็ด คดีที่ 4 ด่านแม่พริกจังหวัดลำปางยึดไอซ์ 450 กิโลกรัม เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2568
สื่อมวลชนนะครับท่านรอง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 สองท่านนะครับท่านผู้การสืบ ท่านผู้การเชียงรายท่านผู้การลำปางท่านผู้การพะเยา นะครับท่านปลัดจังหวัดเชียงรายนะครับผู้แทน กองกำลังผาเมืองรปยส 35ผู้แทนปปส ภาค 5 นะครับ ก็ นะครับเป็นผลการปฏิบัติในการจับยาเสพติดร่วมกันนะครับของทีมงานรปยส 35 ในรอบสัปดาห์ครับ ในส่วนของตำรวจนะครับก็มี ชุดนะครับยาเสพติด นะครับ บริหารจัดการโดยท่านรองธนรัตน์ จุ้มสวัสดิ์ท่านรองต้านะ ก็ได้ใช้เครื่องมือต่างๆที่ตำรวจภาค 5 มีอยู่นะครับทั้ง ระบบ AI การเช็คเพจนะครับวิเคราะห์ต่างๆจนกระทั่ง ในสัปดาห์นี้ทำให้เราจับกุมนะครับ ยาเสพติดได้ถึง 4 รายนะครับในจังหวัดพะเยาเชียงรายลำปางนะครับได้ยาบ้าทั้งหมดเท่าที่เห็นเนี่ย 8.6 ล้านเม็ดแล้วก็ไอซ์ทั้งหมด 450 กิโลกรัมนะครับ ในส่วนคดีแรกนะครับที่แม่กาพะเยา นะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของชุด ยาเสพติดของท่านรองธนวัฒน์ ชุ่มสวัสดิ์นะฮะก็ได้วิเคราะห์ นะครับการเคลื่อนตัวของรถขนยานะครับ จาก ภาคกลางขึ้นเหนือแล้วก็กลับมาล่องขาขึ้นขาล่องปรากฏว่า ขาขึ้นเนี่ยมีรถมาสด้านะครับทะเบียน 616 แพร่ไปกับรถกระบะมิซูเทาทะเบียนมหาสารคามนะครับ ขาขึ้น นะครับ ขึ้นจากแพร่ไปพะเยาขึ้นเชียงแสน นะครับพอขาล่องลงเชียงแสนกลับมามันไปด้วยกันคู่มันก็จะผิดปกตินะครับก็วิเคราะห์มาได้ว่า น่าจะเป็นรถ ขบวนขนยานะครับลงมา พอมาเข้าพื้นที่พะเยาก็ประสานท่านผู้การนะครับ ปรากฏว่าก็ได้ รถนำมาสด้านะครับ มีคนขับคนซ้อนมานะครับเป็นคนแพร่ชื่อนายมาศจันทร์กับก้องกังวานนะครับก็ค้นรถไม่พบอะไรนะครับก็โฮตัวไว้ยังอยู่เพราะว่ารู้ว่า ร่วมกันกับกระบะ ไอ้ส่วนกระบะเนี่ยพอเข้าด่านก็ขับรถหนี นะครับตำรวจก็ขับตามไปเกือบ2 กิโลนะครับ ก็ไปตามทันจอดรถทิ้งรถไว้แล้วก็หนี นะครับวิ่งหนีแล้วก็จับกุมตัวได้ชื่อนาย เจริญทองนะครับคนเชียงรายนะครับค้นในกระบะมียาบ้าทั้งหมด4 ล้านเม็ดอันไหนของพะเยา นะครับ4 ล้านเม็ดอันนี้ของแม่กาพะเยา นะครับบรรจุ กระสอบพลาสติกนะครับทั้งหมด16 กระสอบนะครับ ก็รับสารภาพว่า ตัวไอ้ที่อยู่ในรถนำเนี่ยก็คือมากจันกับก้องกังวานเนี่ยไปติดต่อ ชื่อนายเบงเป็นอยู่เชียงแสน เป็นอยู่ฝั่งพม่านะครับมีการจ้างแล้วก็ให้ขน ยาเสพติดเนี่ยจากพื้นที่เชียงแสนไปแพร่นะครับ แล้วก็ไปรับ นะครับไปรับไอ้คนขน ไปรับผู้ขนที่ปูซานใช่ไหมไปรับรถปิกอัพขนที่ปูซานนะครับ แล้วก็ไปรับยาแล้วก็จะกลับมา แพร่ปรากฏว่าโดนพะเยาจับได้ก่อนอันนี้ได้4 ล้านเม็ดผลงานของพะเยา นะครับรายที่2ของเชียงรายนะครับของแม่สาย นะครับก็ ตรวจสอบรถต้องสงสัยนะครับเป็นรถนิสสันทะเบียน 9680 นะครับทะเบียนเชียงราย นะครับ เป็นรถต้องสงสัยขับ จากพื้นที่แม่จันจะเข้าแม่สาย นะครับก็เลยตำรวจแม่สายสกัดจับนะครับพบชื่อนาย ลีซัน ปีซังอายุ31 ปีนะฮะเป็นมูเซอร์ แต่มูเซอร์นี่ไม่ใช่มูเซอร์ไทยมูเซอร์ฝั่งพม่านะครับ แล้วก็ ตรวจสอบในรถนะครับพบยาบ้าทั้งหมด 1.6 ล้านเม็ด ของเชียงแสน ในของแม่สาย นี่นะ 1.6 ล้านเม็ดนะฮะ ก็รับจ้างว่า มีผู้ค้าอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นคนจ้างนะครับ ขนจากแค่ แม่จันไปแม่สายเนี่ยได้ค่าจ้าง20,000 บาทก็เดี๋ยวขยายผลต่อนะครับ รายที่3เป็นด่านของสบปราบลำปาง นะครับของทางผู้การ นี่นะครับก็เป็นผลการวิเคราะห์ของทีมงานท่านรองธนวัฒน์พุ่มสวัสดิ์เหมือนกันมีรถขบวนขึ้นจากสมุทรปราการพอเข้าลำปางปุ๊บเนี่ย AI ของภาค 5 นี่ก็จับได้แล้วขึ้นไม่เป็นไรขึ้นตามกันเป็นขบวน3คันมีรถ6ล้อคันหนึ่งมีรถเก๋งฮอนด้า2คันนะครับ ขึ้นจากลำปางนะครับ ขึ้นไปเชียงราย แต่พอขาล่องเนี่ย ก็เป็นขบวน มา3คันเหมือนกันนะครับ ขบวนมา3คันก็เลยแจ้งทางชุดของท่านรองต้าก็แจ้งไปที่ด่านสบปราบนะครับให้คอยระวัง3คันที่เข้าด่านปรากฏว่า ไอ้ที่เขา รถนำเนี่ยรถนำ2คันเนี่ยหลุดด่านไปแล้ว นะครับก็เหลือรถบรรทุก6ล้อ84 84 กทมนะครับเข้าด่านปรากฏว่า หลังบรรทุกอะ เต็มด้วยเฟอร์นิเจอร์นะ แต่ว่าพอเปิดเฟอร์นิเจอร์ด้านในมีช่องลับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเห็นรถลักษณะ6ล้อปิดทึบแล้วก็มีช่องลับเนี่ยเราจับได้มากกว่า 5 คันละลักษณะเดียวกันเลยมีเปิดเฟอร์นิเจอร์เปิดไปเจอห้องลับเปิดห้องลับเนี่ย เจอยาบ้าทั้งหมด30 แพ็ค ที่ อันนี้นะฮะ30 แพ็คนะครับซ่อนอยู่ในช่องลับฝั่งคนขับนะครับเปิดออก รวมยอดทั้งหมด3 ล้านเมตรนะครับ พอไอ้รถขนเนี่ยถูกจับ ไอ้รถนำรู้แล้วนะครับ2คันผ่านแล้วรู้ว่า ถูกจับนะครับก็หนี ย้อนกลับมาขึ้นรถไฟ นะครับ2คัน
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน